เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปวางพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะสมเด็จพระนเรศวรมหาราชณบรมราชานุสรณ์อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีในการนี้องคมนตรีวางพุ่มดอกไม้ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงวางพุ่มดอกไม้ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่ทรงได้รับชัยชนะจากการกระทำยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชาเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า โดยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงสร้างเจดีย์ขึ้นณสถานที่ทรงกระทำยุทธหัตถีเพื่อเฉลิมฉลองชัยชนะต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า กองทัพบกได้บูรณปฏิสังขรณ์องค์เจดีย์ขึ้นใหม่เมื่อแล้วเสร็จพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเสด็จพระราชดำเนินมาทรงบวงสรวงและทรงเปิดพระบรมราชานุสรณ์อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยสอง